สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ยุทธพงศ์อัดบิ๊กตู่บริหารเศรษฐกิจล้มเหลวทำพริกลอตเตอรี่ราคาพุ่งสูงโยงถึงบิ๊กแดงเปิดสถิติข้อมูลพาณิชย์พบแพงขึ้น4เท่า เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 31 มกราคมที่พรรคเพื่อไทยนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสมหาสารคามและรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแถลงว่าวันนี้รัฐบาลล้มเหลวทุกเรื่องวันนี้มีประเด็นพริกเม็ดละ1 บาทตอนเช้าตนไปซื้อพริกจินดาที่ตลาดราคา12 บาทได้22 เม็ดและพริกขี้หนูที่คนส่วนใหญ่ใช้บริโภคเป็นหลักตนตรวจสอบข้อมูลของกระทรวงพาณิชย์พบว่าช่วงเดือนมกราคม 63 ราคาพริกจินดาเฉลี่ยอยู่ที่ขีดละ 4.50 บาทช่วงเวลาเดียวกันปี 64 ราคาเฉลี่ยขีดละ17 บาทซึ่งราคาพริกสูงขึ้นถึง4เท่าคำถามคือรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบริหารประเทศอย่างไรคนเดือดร้อนไปหมดนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกมีผลงานประทับใจตนคิดว่าประทับใจมากจริงๆราคาพริกยังขึ้นมาถึง4เท่าแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลไม่ได้ใส่ใจไม่มีมาตรการอะไรมาช่วยดูแลราคาสินค้าให้ประชาชนนายยุทธพงศ์ยังกล่าวถึงปัญหาการค้าสลากเกินราคาของผู้ค้ารายย่อยว่าเกิดจากต้นทางคือยี่ปัวที่ขายสลากให้กับผู้ค้ารายย่อยในราคา 90-93 บาททั้งที่ต้นทุนจริงอยู่ที่70 บาททำให้ผู้ค้ารายย่อยต้องมาขายเอากำไรในราคา100 บาทพอขายเกินราคาก็ถูกตรวจล่อซื้อจับปรับ 2,000 บาทถ้าไม่อยากถูกจับต้องจ่ายเงินค่าส่วยลอตเตอรี่งวดละ300 บาทซึ่งคนขายลอตเตอรี่ไม่ได้ขายพื้นที่เดียวไม่ว่าจะเดินไปขายในเขตพื้นที่ไหนก็ต้องจ่ายส่วยให้แต่ละพื้นที่โดยเฉพาะงวดวันที่1 กุมภาพันธ์นี้มีเลขดังคือ36และ63เลขชุด5ใบขาย750 บาทถามว่าแต่ละงวดกองสลากพิมพ์ลอตเตอรี่ทั้งหมด1ล้านเล่มเล่มละ100ใบต้นทุนจริงๆ70 บาทยี่ปัวเอามาขาย90 บาทงวดหนึ่งจะมีผลประโยชน์ประมาณ 2,000 ล้านบาทผู้ค้ารายย่อยไปรอกดตู้ธนาคารกรุงไทยแต่กดไม่ได้เพราะไม่มีให้กดทำให้ต้องมาซื้อลอตเตอรี่ที่หน้ากองสลากไปขายนายกบอกว่าจะดูแลกองสลากให้เคยมอบหมายให้พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์อดีตผู้บัญชาการทหารบกหรือผบ.ทบ.ดูแลกองสลากก็ไม่เห็นแก้ปัญหาได้วันนี้ทุกคนเดือดร้อนคนขายลอตเตอรี่ไม่มีใครอยากถูกจับหรือต้องจ่ายส่วยเพราะคนเหล่านี้ยากจนลำบากอยู่แล้วแต่ทุกคนจำเป็นต้องขายถามว่านายกในฐานะหัวหน้าทีมเศรษฐกิจปัญหาลอตเตอรี่ยังแก้ไม่ได้แล้วจะไปแก้อะไรได้จึงขอเรียกร้องให้นายกแก้ปัญหาเรื่องนี้นายยุทธพงศ์กล่าวท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ